สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องรถบรรทุกทุกท่านทุกสายงานนะครับ ก็อยู่กับเราในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์อีกเหมือนเดิมนะครับผม สวัสดียามเช้านะครับ อันนี้เราก็ เพิ่งออกจากที่ขึ้นของนะครับผมหลังจากที่ใส่เสร็จเมื่อคืนนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ให้ออกนะครับเขาให้ออกตอนเช้านะครับ ก็จะเติมน้ำมันก่อนนะครับผม ซิลิคอนกันหมุดนะครับ เติมน้ำมันก่อนนะครับผม ใส่เสร็จเมื่อวานลืมเติมไว้นะครับ ก็รีบมากนะครับ เลยไม่ได้เติม วันนี้เราก็ไปสองพ่วงนะครับกับรถเสียกล้องนะครับผม เที่ยวนี้ที่บรรทุกไปก็คือขี้ยางนะครับผมเป็น ยางก้อนถ้วยนะครับ เป็นขี้ยางนะครับผม ก็จะไปลงไม่ไกลนะครับ ก็อยู่ประมาณ100 โลนิดๆนะครับผม อันนี้ก็เติมแค่ 4,000 พอนะครับ อันนี้ก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กำลังจะออกเดินทางนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงในตัวเมืองบุรีรัมย์แล้วนะครับผม ก็จะฉีกซ้ายออกไปประโคนชัยนะครับ เพราะว่าที่ลงของของเราก็อยู่อำเภอบ้านกวดนะครับผม ก็จะเลยประโคนชัยไปนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็คือสนามนะครับ ช้างอารีนานะครับผมเป็นสนามของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็บ้านผมเองครับผม อันนี้ก็คือบ้านเกิดผมเองนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ สนามช้างอารีนานะครับผม อลังการนะครับ ครับผมก็ถึงสถานที่ลงแล้วนะครับผม ถึงปลายทางแล้วนะครับผม แต่ยัง เทิร์นน้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่า รถเยอะนะครับ ไม่มีที่เทิร์นน้ำนะครับ ก็ต้องเก็บผ้าใบรอก่อนนะครับผม นู่นครับรถต่อแถวยาวมากนะครับ หลายคันนะครับ ยางตรงที่ลงมันเยอะมากนะครับ มันหาที่ลงยากนะครับ มันต้องเคลียร์ที่ลงก่อนนะครับผม ถึงจะลงได้นะครับ แล้วก็ต้องเปิดผ้ารอก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็รอแค่เขาเรียกไปเทิร์นน้ำออกนะครับ แต่ของเราน้ำมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นยางแห้งนะครับยางหมาดนะครับ โอ้ดูผ้าน้ำตาลครับ อันนี้คือผ้าวิ่งน้ำตาลยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับผม ถ้าหลังจากลงขี้ยางเสร็จก็จะต้องได้ล้างผ้านะครับเพราะว่ามันเปื้อนหมดนะครับผม เมื่อวานรีบเกินนะครับกลัวเขารอนานก็เลยให้เขาตักขึ้นให้เลยครับ นู่นครับผมคิวยาวมากนะครับมันสถานที่มันแคบนะครับ มันยังลงไม่ได้ก็เลยได้รอนานหน่อยนะครับผม อยู่ประมาณ10 กว่าคันนะครับผม แต่มันยังลงไม่ได้สักคันเพราะว่าสถานที่เต็มนะครับต้องรอให้เขาเคลียร์ยางออกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือเรียก เข้ามาเทิร์นน้ำแล้วนะครับ ไปดู เสียกล้องคิดหนักนะครับผม <laughs> ไม่ใช่เฉพาะเสียกล้องผมก็คิดหนักครับ สถานที่เทไม่มีครับผมกลัวตกค้างนะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาเทิร์นน้ำแล้วนะครับนี่ ยกทีละตัวเอานะครับ ยกตัวลูกก่อนนะครับผม ก็ กว่าจะถึงคิวก็อีกประมาณ3พ่วงนะครับ ก็ยกเทิร์นน้ำรอนะครับ สถานที่ก็ไม่เอื้ออำนวยนะครับมัน แคบนะครับมันหาที่ลงไม่ได้แล้วครับ สถานที่ครับแคบมากนะครับผมแทบจะไม่มีที่ลงเลยนะครับ รถแค่10 กว่าพ่วงนี่ ยังกินเวลามาจะเกือบเป็นวันแล้วนะครับผม ว่าที่ลงมันแคบเกินนะครับมันหาที่ลงไม่ได้นะครับ ส่วนของเราก็จอดเทิร์นน้ำอยู่นะครับเมื่อกี้ยกตัวลูกนะครับอันนี้ก็สับมายกตัวแม่นะครับ ยกทีละตัวเอานะครับสามทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ของเราน้ำจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นยางแห้งนะครับ เป็นยางเกือบแห้งนะครับยางมันมาดเลยนะครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะครับน้ำ ผ้าน้ำตาลก็ยังไม่เอาออกเลยครับต้องได้ไปล้างใหม่อีกแล้วครับนี่ ผ้าลายนะครับสำหรับวิ่งน้ำตาลนะครับ ต้องได้กลับไปล้างใหม่อีกแล้วครับ ยางหมาดนะครับน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เหม็นเตะจมูกเลยนะครับผมกลิ่น แรงมาก นี่ครับผมสถานที่เทเหลืออยู่แค่นี้นะครับ ก็เข้าได้ทีละพ่วงนะครับ ก็จะยกน้ำเทินน้ำรอแบบนี้นะครับจนกว่าจะถึงคิวนะครับผม ก็น่าจะอีก หลายชั่วโมงนะครับ ดูน้ำครับผมโอ้เหม็นมากนะครับ วิ่งขี้ยางนี่ สุดๆไปเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ จะ ตีรถกลับบ้านนะครับผม ก็ยังไม่มีอะไรใส่ต่อนะครับก็จะเข้าบ้านก่อนนะครับผมคืนนี้ ก็จะเหลือแต่รถเสียกล้องนะครับผมที่ยังไม่ได้ดำนะฮะ โอ้โหยอมรับเลยครับวันนี้ครับสถานที่ลงนี่คือแคบมากนะครับผม แทบจะไม่มีจังหวะโยกเลยนะครับผม เวลาเราถอยลงจากตาชั่งลง ไปหาที่ดำนะครับ ก็ งานหินพอสมควรครับวันนี้ ก็กว่าจะได้ลงกว่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปจอดรอเสียกล้องนะครับผม เพราะว่ามันจอดรอในโรงงานไม่ได้ครับแทบจะไม่มีที่จอดแล้วนะครับ เราหาที่กว้างๆนะครับจอดรอรถเสียกล้องก่อนนะครับผม คิดหนักเลยนะครับผมเพราะว่าต้องไป อีกวันสองวันต้องไปขึ้นน้ำตาลอีกนะครับนี่ต้องล้างกระบะก่อนนะครับ ต้องล้างผ้าล้างกระบะดูพื้นนะครับผมดูไม่ได้นะครับเหม็นนะครับทั้งเหม็นทั้งเหนียวนะครับผม ก็ต้องไปขึ้นน้ำตาลต่อนะครับ แต่ดูกระบะโอ้โห ดูไม่ได้เลย ท้ายก็ไม่ล็อก ต้องยกดัมขึ้นใหม่นะครับ โอ้ เสียกล้องมาง่ายไปหน่อยเนาะ ดูข้างครับ โอ้โห ดูไม่ได้เลย กลับไปต้องชำระงานใหญ่เลยนะครับผม เพราะว่ามันของคนละอย่างเนาะ อันนี้มันเป็นขี้ยาง เราก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับ เพราะว่าเราต้องไปขึ้นน้ำตาลต่อนะครับ ก็งานช้างนะครับ งานช้างพอสมควรนะครับผม